สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ข่าวภาคค่ำ CTV จันทบุรี ประจำวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ
มาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกสำหรับวันนี้นะคะ ข่าวแรกวันนี้ไปติดตามบรรยากาศการจับจ่ายใช้สอยในวันจ่ายของเทศกาลสารทจีนเมื่อช่วงเช้าของวันนี้นะคะ ซึ่งถือได้ว่าค่อนข้างที่จะเงียบเหงาเมื่อเปรียบเทียบกับปีที่ผ่านมา ส่วนราคาของของไหว้ก็ไม่ได้มีการขยับตัวขึ้นมากเท่าใดนักค่ะ
บรรยากาศในช่วงเช้าวันนี้ที่ตลาดน้ำพุจังหวัดจันทบุรี ได้มีประชาชนชาวไทยเชื้อสายจีน ออกมาจับจ่ายใช้สอยเนื่องในโอกาสวันสารทจีน เพื่อนำไปไหว้บรรพบุรุษ ทั้งสินค้าเครื่องเซ่นไหว้ประเภทกระดาษเงินกระดาษทองรถกระดาษ ธูปและเทียน รวมไปถึงเป็ดหมูไก่ต้ม และขนมที่เป็นของไหว้หลักในวันสารทจีน ซึ่งราคาของเป็ดและไก่ต้ม ที่เป็นของไหว้หลักในเทศกาลสารทจีนในปีนี้ ไม่ได้มีการขยับปรับตัวขึ้นจากปีที่แล้วมากเท่าใดนัก โดยแม่ค้าในตลาดน้ำพุได้เปิดเผยว่า ราคาไก่จะอยู่ประมาณตัวละ สองร้อยถึงสองร้อยยี่สิบ บาท ส่วนเป็ดจะอยู่ที่ตัวละ สองร้อยถึงสี่ร้อยแปดสิบ บาท ในส่วนของราคาขนมไหว้เช่นขนมเทียนขนมเข่ง มีการปรับตัวขึ้นจากปีที่แล้วเล็กน้อย คือขนมเข่ง ปีที่แล้วราคาคู่ละ ยี่สิบ บาท ปีนี้คู่ละ ยี่สิบห้า บาท ขนมเทียน ปีที่แล้วกิโลกรัมละ หนึ่งร้อย บาท ปีนี้กิโลกรัมละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท
ไหมครับ
เงียบกว่าปีที่แล้วจ้ะ
ปีที่แล้วเยอะเลย
เยอะเลยค่ะ แต่ว่ามันก็ขายได้เรื่อยๆอะค่ะ ค่ะ
แล้วประชาชนส่วนมากจะมาช่วงเวลาไหนครับ
ช่วงเนี้ยช่วงเนี้ย
ช่วงบ่ายๆก็มีนะ
ช่วง
มีเหมือนกัน
ช่วงเนี้ยช่วงเนี้ยเยอะ
อ่า
บ่าย
แล้วก็ก็บ่าย
อ่า ครับผมแล้วทางร้านนี่มีปรับราคาไก่กับเป็ดไหม
ราคาเดิมค่ะราคาเดิมค่ะ
ราคาเดิม อ่าอยู่ที่ประมาณตัวเท่าไหร่ครับเป็ดครับ
สองเป็นป้าสองร้อย
เป็ดใหญ่อ่า เป็ดบ้านสองร้อย
เป็ดใหญ่สะ
แล้วก็ เป็ดใหญ่มีสามร้อยห้าสิบ แล้วก็มีสี่ร้อยแปดสิบใหญ่ๆเลย
แล้วไก่อะครับ
ค่ะ ไก่ตัวประมาณสองร้อยค่ะ สองร้อยก็สองร้อยยี่สิบจ้ะ จ้ะ ไก่ตัวใหญ่นะคะ ค่ะ
ส่วนทางด้านร้านเครื่องกระดาษไหว้เจ้า ก็ได้เปิดเผยว่า ในปีนี้ทางร้านยังไม่ได้มีการปรับราคาขึ้นแต่อย่างใด แต่บรรยากาศในการออกมาจับจ่ายใช้สอย ค่อนข้างน่าเป็นห่วง เนื่องจากถ้าเปรียบเทียบกับปีที่แล้ว จะมีพี่น้องประชาชนออกมาซื้อของนำไปไหว้มากกว่านี้เป็นเท่าตัว
โอ้ปีนี้เศรษฐกิจอย่างนี้แย่มากเลยฮะเงียบเงียบผิดปกติ เงียบอย่างเงี้ยผมเรียกว่า เกินความคาดหมายมันเงียบอย่างนี้เงียบมากๆเลยมันขายไม่ดีเงียบคนมันไม่ไม่ซื้อไม่จับจ่ายใช้สอยเลยผมคิดว่าน่าจะเกี่ยวกับเศรษฐกิจไม่ดีแล้วก็ทุกคนมาค้าขายไม่ดีก็ไม่กล้าใช้จ่ายเมื่อไม่เมื่อไม่ไม่มีการใช้จ่ายมันก็เงินก็ไม่หมุนเวียนว่าทุกคนก็จะลำบากหมดเลยนะเห็นเป็ดไก่ก็ยังดูซิว่าคนขายขายน้อยเขาก็กลัวว่าจะขาดทุนเนี่ยเราอย่างผมยังดีหน่อยว่าเป็นเครื่องกระดาษก็ก็เงียบแต่เราก็ต้องลงทุนเนาะเราต้องลงทุนจมทุนไปแต่ก็ต้องทำใจทำไม่ได้เพราะมันเศรษฐกิจไม่ดีครับ
ครับแล้วถ้าเปรียบเทียบสารทจีนกับปีนี้กับปีที่แล้วเนี่ยครับ
ก็ก็ผมว่าครึ่งต่อครึ่งเลยนะ ครึ่งต่อครึ่งเลยครับเงียบมากปกติก็ทั่วไปเนี่ย ถ้าก่อนศาสตร์จีนก็จะก่อนเทศกาลก็จะมีการซื้อไปสำรองไว้เรื่อยๆเลยปีนี้ยังเงียบเลยแม้ทั้งวันนี้วันจ่ายก็ยังเงียบอยู่เนี่ยก็ยังสงสัยว่าทำไมเป็นอย่างนั้นนะครับ
ในปีนี้แม้ประชาชนจะออกมาจับจ่ายใช้สอยกันมากขึ้น แต่บรรยากาศโดยรวมเมื่อเปรียบเทียบกับปีที่แล้วยังไม่คึกคักมากนัก เนื่องจากอาจจะมีผลกระทบมาจากปัญหาเศรษฐกิจไม่ค่อยจะสู้ดี ทำให้พี่น้องประชาชนลดการจับจ่ายใช้สอยให้น้อยลง ศิวบุตรสมโนถ่ายภาพ สุกิจสกุโลมิราช ทีมข่าว CTV รายงาน